บบเบยวัวหนุ bye bye. Yeah. Okay ่ยใบเบยบเบยเป็นใบเบยนะนี่เป็นบบเบยกันเนี่ยกี่ใบเบยเถ่อชิงวี่ี่กี่บเบยบเบยกี่ Uầy bà, uầy nguồn Uầy nguồn nha, bà